ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย TSUYOI
โดนปิดด่านเขมรทรุดค่ะ ไร้ความน่าเชื่อถือ นักลงทุนต่างชาติแห่หนี สิงคโปร์ ญี่ปุ่น จีน เพิ่มการลงทุนในไทย สิงคโปร์ ญี่ปุ่น จีน ยี้กัมพูชาค่ะ โดนไทยปิดด่านประเทศใกล้พัง ต่างชาติแห่ถอนการลงทุนเพียบ มุ่งหน้าเข้าประเทศไทย ทำให้มีนักลงทุนพุ่งสูงกว่าปีที่แล้วถึง เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ย้อนกลับไปเมื่อสัก สองถึงสาม ปีก่อนหน้านี้นะคะ กัมพูชาเนี่ยถูกจับตามองค่ะในสายตานักลงทุนชาวต่างชาตินะคะ เนื่องจากว่าค่าแรงถูกค่ะ ก็เลยทำให้นักลงทุนเนี่ยแห่ไปตั้งฐานการผลิตกันเป็นจำนวนมาก แต่แล้วหลังจากที่กัมพูชามีปัญหากับไทยนะคะ ก็ส่งผลไปถึงไทยปิดด่านค่ะ ความจริงที่โหดร้ายก็ถูกเปิดเผยค่ะ เพราะว่ากัมพูชาไม่ใช่ประเทศน่าลงทุนสักเท่าไหร่จะเห็นได้จากการถอนตัวของนักลงทุนต่างชาติออกจากกัมพูชาจำนวนมาก อย่างเช่นเกาหลีใต้ได้ถอนตัวหรือว่าปิดโรงงานในกัมพูชา โดยมีสาเหตุจากปัญหาภายในของกัมพูชาเองค่ะ นอกจากนี้นักลงทุนจีนในเมืองสีหนุวิลก็เริ่มจะถอนตัวออกไปทำให้เมืองหลวงนั้นเงียบเหงาลงค่ะ โดยเฉพาะเรื่องของความน่าเชื่อถือ การสร้าง fake news แล้วก็ข้อมูลที่ไม่น่าเชื่อถือรายวันนะคะ รวมถึงความกังวลเกี่ยวกับธรรมาภิบาลแล้วก็ความโปร่งใสในระบบกฎหมายทำให้นักลงทุนขาดความมั่นใจในการเข้าไปลงทุนในระยะยาว ซึ่งประเทศที่ได้ประโยชน์จากการลงทุนต่างชาติในกัมพูชานะคะ ก็คงจะหนีไม่พ้นประเทศไทยค่ะ ล่าสุด ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน หกแปดกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์ รายงานข้อมูลช่วง สิบ เดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มกราคมถึงตุลาคม นักลงทุนต่างชาติสนใจเข้ามาประกอบธุรกิจในไทยอย่างต่อเนื่องรวม แปดร้อยหกสิบเก้า ราย มูลค่าเงินลงทุนรวมสูงถึง สองแสนเจ็ดหมื่นหกพันเจ็ดร้อยสามสิบหก ล้านบาท เพิ่มขึ้นจากช่วงเดียวกันของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ หรือเพิ่มขึ้นกว่า หนึ่งจุดหนึ่งห้า แสนล้านบาทค่ะ สิงคโปร์เป็นนักลงทุนชาวต่างชาติที่ทุ่มเงินสูงที่สุดในไทยค่ะ มูลค่า เก้าหมื่นสองพันสามร้อยสิบแปด ล้านบาท แล้วรองลงมาก็คือญี่ปุ่นนะคะ เจ็ดหมื่นแปดพันสองร้อยแปดสิบห้า ล้านบาท และจีน สองหมื่นห้าพันสี่ร้อยสี่ ล้านบาท การลงทุนเหล่านี้นะคะ ครอบคลุมหลายอุตสาหกรรมสำคัญ ทั้งบริการรับจ้างผลิตสินค้า พัฒนาซอฟต์แวร์ บริการเครื่องจักรและก็เทคโนโลยีขั้นสูงค่ะ รายละเอียดการลงทุนต่างชาติห้าอันดับแรกนะคะ สิงคโปร์มีผู้ลงทุน หนึ่งร้อยยี่สิบหก ราย มูลค่า เก้าหมื่นสองพันสามร้อยสิบแปด ล้านบาทค่ะ แปรรูปไม้ ทำเครื่องเรือน พัฒนาซอฟต์แวร์และบริการ ไอ ที บริการติดตั้ง ซ่อมเครื่องจักร รับจ้างผลิตสินค้า เช่น ชิ้นส่วนโลหะและสายสวนหัวใจ ญี่ปุ่นมีผู้ลงทุน หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ราย มูลค่า เจ็ดหมื่นแปดพัน สองร้อยแปดสิบห้า ล้านบาทค่ะ บริการวิศวกรรมและเทคนิคยานยนต์ เทเลเมติกเพื่อติดตามรถยนต์ อาร์ แอนด์ ดี ผลิตภัณฑ์แม่และเด็ก รับจ้างผลิตสินค้า เช่น ชิ้นส่วนยานยนต์ จีนก็มีผู้ลงทุน หนึ่งร้อยสิบหก รายนะคะ มูลค่า สองหมื่นห้าพันสี่ร้อยสี่ ล้านบาท แปรรูปไม้และผลิตถ่านกัมมัน พัฒนาซอฟต์แวร์ตามสั่ง ทดสอบชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์และยานยนต์ รับจ้างผลิตผลิตภัณฑ์ยางและวงจรอิเล็กทรอนิกส์ สหรัฐอเมริกาก็มีผู้ลงทุน หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ราย มูลค่า สี่พันแปดร้อยสามสิบ ล้านบาท ได้แก่กิจการโฆษณา พัฒนาและติดตั้งซอฟต์แวร์แพลตฟอร์ม วิจัยสูตรผลิตภัณฑ์จากผักและผลไม้ ฮ่องกงมีผู้ลงทุน เก้าสิบสาม ราย มูลค่า หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ล้านบาท แปรรูปไม้ ทำเครื่องเรือน ขุดเจาะปิโตรเลียมในอ่าวไทย พัฒนาซอฟต์แวร์และบริการ ไอ ที โดยนักลงทุนต่างชาติส่วนใหญ่ค่ะ ก็ลงทุนผ่าน บี โอ ไอ นะคะ จำนวน สี่ร้อยยี่สิบสี่ ราย คิดเป็น สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของการอนุญาตทั้งหมด มูลค่า สองแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยหนึ่ง ล้านบาท หรือคิดเป็น เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของเงินลงทุนทั้งหมดเน้นที่อุตสาหกรรมอนาคตค่ะ อย่างเช่นเทคโนโลยีขั้นสูง ดิจิตอล เอ ไอ ยานยนต์ไฟฟ้า พลังงานสะอาด และเกษตรอาหาร สาม อันดับธุรกิจ บี โอ ไอ ที่ได้รับอนุญาตสูงสุด หนึ่ง บริการรับจ้างผลิตสินค้า เช่น ชิ้นส่วนโลหะและยานยนต์ สอง กิจการสนับสนุนการค้าและการลงทุน สาม บริการด้านคอมพิวเตอร์ เช่น พัฒนาซอฟต์แวร์และ Data Center สำหรับพื้นที่ อี อี ซี นักลงทุนต่างชาติสนใจที่จะลงทุน สองร้อยห้าสิบสาม ราย คิดเป็น ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของการลงทุนทั้งหมด แสดงให้เห็นว่าการดึงดูดนักลงทุนเข้าพื้นที่ เป้าหมายทางเศรษฐกิจของรัฐบาลยังคงได้ผลค่ะ และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทย เพื่อให้ได้นำเสนอข่าวสารสาระความรู้ เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติ สามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏตามนี้ได้เลยค่ะ
จุดชนวนสงครามนิวเคลียร์ World War Three โดยนาวากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดยคุณสนธิยานชื่นฤทัยในธรรม เพียง สองร้อยยี่สิบ บาท โปรโมชั่นพิเศษจองภายในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รับส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เหลือเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด บาทแถมส่งฟรี สนใจสั่งจองหนังสือได้ที่ ไลน์ ไอ ดี แอท ชับซิ ดอท สโตร์ หรือโทร ศูนย์ เก้า สี่ สอง สาม หก เก้า สี่ เก้า สาม